ครับมื้อนี้ก็ออกมาทุ่งนาเนาะออกมาสวยๆดอกมื้อนี้ออกมาประมาณนี่สิสี่โมงละสามโมงสี่โมงแล้วล่ะ ไปออนโทรไปว่า
ก็นาเจ้าข้าว
ออกมา เบิ่งหญ้าซอยเพิ่น ปล่อยเพิ่นเลี้ยงงัวผู้เดียวครับ ลูกชายอยู่แต่บ้านดอกบ่ได้สนใจนำงัวดอกงัวมีจักโตบ่จัก งัวก็กินซุมื้อเนาะคร้านเบิ่ง ตื่นขึ้นมาก็เบ้เบ้โลด กินเบิดอีแต๊กหนึ่งหญ้าอีแต๊กหนึ่งก็ได้มื้อหนึ่งก็บ่บ่อิ่มเด้พี่น้อง บ่ได้เลี้ยงงัวก็ได้ราคาก็ถูกถูก ต้องเบิ่งเลี้ยงไปได้เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงมันไป พอได้เป็นเวียกพอได้เจ้าของได้ ยากเจ้าของ
ก็จะได้กินน้ำ
หน้าที่ พ่อใหญ่อ่อนแหล้วพู้นเบิ่งผู้เดียวเพิ่น บ่ค่อยสนดอกผมผู้ถ่ายนี่ก็ปล่อยเลยล่ะจักงัวมีจักโตผมบ่จักอยู่ งัวเจ้าของก็ได้ นี่แหละใช้ชีวิตอยู่ซุมื้อจักสิหาไสน้อแต่ละมื้อตัดหญ้าหม้องนี้ก็เบิด จักสิไปเอาไสแต่ละมื้อก็ได้งัวก็กินหลายเนาะ ปล่อยไปว่าหน้าที่ตั่ว อื้อ ทั้งตัดทั้งแบกโลดเจ้า ลูกชายนั่งเบิ่ง